วันนี้ตรีคเนศขอนำเสนอผลงานพิเศษแต่ว่า limited ก็ได้เกี่ยวกับองค์ผิวของพระพิฆเนศนะครับ ลูกค้าสามารถ request สีไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าพาสเทล ผิวเผือกนะครับ หรือผิวชมพู และพิเศษขึ้นไปอีกก็คือ สามารถสั่งแบบ two-tone ก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะแบบเลือกนิดนึงว่าสีนี้ถูกโฉลกก็สั่งได้ครับ เราสามารถทำให้ได้หมดเลย สิ่งหนึ่งที่ทางตรีคเนศจะขอจากลูกค้าคือลูกค้าสามารถเลือกสีผิว สีตา สีพระเตี่ยวได้ การออกแบบเครื่องทรงต้องขอให้เป็นทางเราออกแบบเครื่องทรงให้นะครับ ลูกค้าจะเลือกสีเครื่องประดับเพิ่มได้หมดเลยครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือการออกแบบองค์พระพิฆเนศหมายถึงเครื่องทรงนะครับ ต้องขอให้ทางตรีคเนศเป็นคนออกแบบให้นะครับ เราจะส่งงานให้ดูเรื่อยๆ เป็นระยะระยะว่าลูกค้าโอเคไหมกับ pattern ที่เราขึ้นให้ถ้าลูกค้าโอเค เราก็จะต่องานต่อยอดจนจบงาน ก็จะส่งผลงานให้ลูกค้าดู